สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Vampire for นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับฟังก์ชันนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ด้านบนนะฮะซ้ายมือสุดนะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองตัวแรกนะจะเป็นการตั้งค่านะครับแล้วก็กดเข้าไป ดูก็จะมีวิธีนะครับมี unstuck มีความเห็นนะฮะเกี่ยวกับระบบแล้วก็ภาษาทางออกก็คือออกจากเกมนะฮะส่วนแรกนี่คือเราเอาไว้แลกโค้ดนะเอาไว้แลกโค้ดโค้ดหาได้มาจากไหนนะครับไปกดติดตามนะฮะในเพจของ Vampire for นะครับเขาจะแจกโค้ดนะฮะจะมีอ่านานๆทีจะมีนะฮะแต่ว่าอ่าตอนนี้มันก็มีโค้ดเก่าอยู่นะครับแต่แต่ลองเอาไปใส่ดูก็มีบางอันที่ยังไม่หมดอายุนะครับบางอันก็ยังใส่ได้บางอันก็ยังใส่ไม่ได้ก็ลองไปหากันดูนะฮะสำหรับมือใหม่นะฮะ ต่อมาจะเป็นรูป จุดๆๆก็คือจะเป็นแชทนะจะเป็นแชทโลก นะแต่ผมออฟไลน์นะตอนนี้มันไม่สามารถทำได้จะเป็นแชท นะฮะส่วน รูป ถ้วยนะฮะกดเข้าไปรูปถ้วยก็จะเป็นการล่านะต้องใช้เน็ตนะฮะถึงจะเล่นได้นะฮะอันที่สองก็จะเป็น Brutal นะฮะ Brutal แห่งความโหดร้ายนะฮะ Brutal Brutal นี่จะสุ่มนะฮะ ตัวเนี้ยจะเป็นแบบที่เขามีอยู่แล้วในแผนที่ส่วนฝั่งขวามือนะฮะจะเป็นแบบสุ่มนะแบบสุ่มเมื่อเราทำการจัดการนะ Brutal ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งซ้ายทั้งแบบสุ่มและแบบไม่สุ่มเสร็จแล้วก็จะมาจัดการตัวนี้นะครับถึงจะได้มาจัดการตัวนี้นะครับเป็นพวกพระเจ้า Brutal นะครับแล้วก็เป็นนี่นะเป็น พระเจ้า Brutal แล้วก็เป็น Brutal ที่โหดร้ายคือเป็นหัวหน้าเขานะเป็นหัวหน้า Brutal อ่าขออภัยฮะเราจัดการตัวนี้ก่อนฮะพระเจ้า Brutal ก่อนอ่า พระเจ้า Brutal ตัวนี้ก่อนเสร็จแล้วก็มาตัวขวามือนะฮะ พระเจ้า Brutal คนไหนส่วนตัวกลางจะเป็นหัวหน้าตัวกลางจะเป็นหัวหน้าอาจจะมีทั้งหมดสี่ระดับนะครับเนี่ยจะเป็นระดับ แรกพอเราทำเสร็จมันก็จะวนลูปครับวนลูปจนกว่าจะครบระดับสุดท้ายนะครับอ่าระดับแรกก็จะเป็นระดับบอลนะฮะระดับที่สองก็จะเป็นระดับ silver นะฮะระดับสามก็จะเป็นระดับ gold นะฮะส่วนระดับที่สี่จะเป็นระดับ epic นะฮะสุดท้ายนะครับ epic นะฮะ Brutal Slayer นะครับก็คือถ้าจบ Brutal นี้คือจบนะครับสำหรับการฟาร์ม Brutal มันจะได้อะไรครับจะได้ผ้าคลุมนะครับจะได้ผ้าคลุมแบบโหดๆมานะฮะแต่ว่าต้องเป็นผ้าคลุมที่ระดับ สองระดับนี้นะครับที่จะพอใช้ได้จะเป็นระดับ gold แล้วก็จะเป็นระดับอ่า epic นะครับที่จะสามารถใช้ได้นะ ส่วนระดับอื่นๆก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่แต่แต่ที่เขานิยมใช้ก็จะเป็นระดับสุดท้ายนะฮะ epic นะสองระดับเนี่ยครับ อ่าต่อมานะฮะต่อมาก็จะเป็น Brutal ประจำวันนะ Brutal ประจำวันอันนี้ซึ่งผมพูดไปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะการเกิดใหม่ผมก็พูดไปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับฟังก์ชัน นะฮะสำหรับด้านบนนะครับ ต่อมาจะเป็นฟังก์ชันรูปปีกแล้วก็มีนาฬิกาทรายนะฮะจะเป็นเกี่ยวกับอ่าร้านค้าเกี่ยวกับแฟชั่นนะฮะซะส่วนใหญ่เป็นแฟชั่นหมดเลย นะพวกปีกพวกอะไรอย่างนี้นะฮะปีก นะใครที่สายเติมก็จัดได้เลยนะฮะสายเติมก็จัดได้เลยส่วนคนไหนสายฟรีก็ อ่าไม่ต้องซื้อนะครับผมบอกจริงๆเลยว่าไม่ต้องซื้อนะครับมัน อ่าไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายนะฮะส่วนพวก option เนี่ยนะพวก feature Vigor วี ดี พัน อ่า Revitalize Clarity นะฮะ Demon เนี่ยเดี๋ยวเราสามารถไปเปิดได้นะฮะโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อนะฮะส่วนถ้าเราซื้อเราก็ จะสบายหน่อยไวหน่อยนะฮะส่วนถ้าท่านไหนที่อ่าเป็นสายฟรีก็ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็น ฮะต่อมาอันที่สองเป็นรูป หน้ากากนะฮะเป็นรูปอ่าเขาเรียกหน้ากากนะครับก็ช่วยเพิ่มโบนัสความแข็งแกร่งนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าห้าร้อยก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็อ่า ตัว แปดร้อยห้าสิบ ก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตัวนี้ถ้าเกิดอ่าท่านไหนที่อ่าสายเติมหรือว่ามีหินเยอะๆก็สามารถอ่าซื้อได้เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดท่านไหนสายฟรีนะครับมีความอดทนก็ยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีแจกในภารกิจการล่าเมื่อเราทำไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็จะแจกขึ้นมาเองโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมาซื้อนะเอาเก็บหินไว้นะครับสำหรับสายฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งมานะครับต่อไป นะครับต่อไปจะเป็นรูปแบบนะครับรูปแบบเงาครับรูปแบบเงาก็คือตัวนี้นะครับเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยอ่าถ้าเรากดตรงกลางปุ๊บเราก็เวลาเราวิ่งไปเนี่ยมันก็จะเป็นโหมดปกติแต่ถ้าเรากดสีเทาปุ๊บสีเทานี่ก็คือไม่มีการสุ่มครับก็คือเราวิ่งไปเราจะไม่มีเจอ monster ยกเว้นเราจะกดเข้ามาในรูปแบบปกติ อ่าถ้าเป็นสีเทาอย่างเงี้ย จะเจอได้เฉพาะบูทันประจำวันเท่านั้นนะครับส่วนสัตว์ร้ายทั่วไปแบบสุ่มนี่จะไม่เจอเด็ดขาดนะครับต่อมานะครับเป็นตัวนี้นะครับสีส้ม สีส้มนี่คือตัวบ่งชี้นะครับจะแสดงการเผาไหม้นะครับเมื่ออยู่ใกล้หีบสมบัตินะครับสองโอกาสหนีจากศัตรูที่หนีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่หินจะตกลงมาตัวนี้แนะนำนะครับ แนะนำนะครับถ้าเราไป สูงสุดแล้วเราอยากจะฟาร์มหินเลือดนะฮะ แนะนำนะตัวนี้ว่าดีมากๆเลยนะเพิ่มโอกาส drop หินเลือด ขึ้นไปอีกครับส่วนอันสุดท้ายนะครับจะเป็นรูปแบบสีฟ้าคือรูปแบบเงานะครับ ยาออกฤทธิ์นานกว่าเดิมครับยาออกฤทธิ์ก็จะเป็นพวก ยาที่เราใช้ เรียกศัตรูนะฮะ ยาเรียกศัตรูนะจะออกฤทธิ์นานกว่าเดิมแล้วก็เวลาปรุงยา ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเหรียญทองตกลงมานะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาปรุงยาก็คือตัวนี้ครับเนี่ยเวลาเราปรุงยาเวลาเรากดเนี่ยครับมันจะลดลงอ่าฟาร์มกดปรุงหินเลือดอย่างเงี้ยครับมันจะลดลงนะฮะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นแฟชั่นนะครับก็จะเป็นพวกสีตาสีผมนะครับสีหน้ากากนะฮะนู่นนี่นั่นเข้าจอนครับแล้วแต่เราเลือกเอาเลยครับก็ใช้เศษหินดำนะครับนิดๆหน่อยๆนะฮะต่อมาก็จะเป็นพวกแฟชั่นของอ่าสัตว์เลี้ยงเรานะครับสัตว์เลี้ยงเราก็ step เดิมนะครับ เราชอบแบบไหนก็จัดได้เลยนะครับต่อมา รูปนาฬิกาทรายนะก็จะเป็นกล่องนะครับก็จะเป็น สุ่มนะครับเป็นสุ่ม หินเลือด recharge สีดำนะฮะแล้วก็อาวุธนะครับเป็นแบบสุ่มนะครับ อ่าส่วนหมวกนะครับหมวกพวกนี้ก็เพิ่มความแข็งแกร่งนะครับเป็นแฟชั่นนะครับบวกความแข็งแกร่งนะ Clarity พวกปีกนะ wyvern นะครับก็จะเป็นแฟชั่นนะครับส่วนใหญ่นะครับก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ อ่าสวยๆงามๆก็สามารถ อ่า ซื้อได้เลยนะครับใช้หินดำซื้อนะครับต่อไปจะเป็นอ่า การอุปถัมภ์นะครับก็คือจะเป็นการเติมสนับสนุน Vampire for นะครับเกมนะครับอ่าถ้าเราสนับสนุนเนี่ยแล้วเราเติมเนี่ยเราจะสามารถมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยสนับสนุนเรานะเพื่อสร้างเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับอันเนี้ยคือ เป็นส่วนของ จี เอ็ม นะครับส่วนของที่สองเป็นรังของ vampire นะครับก็คือถ้าเราเติมปุ๊บเนี่ยเราสามารถใช้ช่องเก็บของได้นะครับใช้ช่องเก็บของได้จะเป็นรังนะครับ เก็บของพิเศษนะครับเหมือนคลังสมบัตินะครับตัวที่สามป้ายที่ไม่เหมือนใครก็จะมีป้ายเวลาเราแชทนะครับจะเป็นสีนะครับ สี ถ้าเราเติมเยอะอ่าสนับสนุนเยอะก็จะเป็นสีที่แบบสีทองนะครับสีฟ้าสีอะไรเงี้ยฮะแล้วแต่แล้วก็ไม่มีโฆษณานะฮะก็คือไม่มีโฆษณาไม่ต้องมาปวดหัวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ ให้ดูว่า ไอตัวรังมันคือตัวไหนนะครับรังคือตัวไหน รังมีทุกที่นะฮะทุก ทุกเมืองนะฮะรังก็คือเราสามารถอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับรัง นะครับเนี่ยครับจะเป็นรูปกากบาทเนี่ยครับ รูปกากบาทคำว่าลังนะครับเราสามารถวิ่งมานะครับเฉพาะผู้ที่เติมนะเติมแบบสนับสนุนนะครับไม่ใช่เติมหินเติมอะไรนะเติมสนับสนุนเนี่ยครับมันจะเปิดนะครับเราสามารถเก็บของได้แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เติมเราก็ไปหาแคนนะครับหากิลอยู่ถ้ากิลถึงระดับสุดท้ายก็คือระดับสูงสุดมันก็จะสามารถมีคลังเก็บของของกิลเหมือนกันเราไม่จำเป็นต้องมาเปิด สนับสนุนอย่างนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะช้ามากๆนะครับจะช้ามากๆสำหรับมือใหม่นะครับต่อมานะครับต่อมา อันสุดท้ายนะครับต่อมาอันสุดท้ายก็จะเป็น ตัวนี้นะครับเป็นแพ็ค นะครับเป็นแพ็คแต่จริงๆผมไม่มีเน็ตนะครับมันก็จะมีแพ็คเหมือนว่าแพ็คซื้อ recharge ซื้อหินดำนะครับเติมซื้อหินดำแล้วก็จะเป็นแพ็คเกี่ยวกับพวกพระจันทร์สีเลือดนะฮะแล้วก็ สังเวยก็จะเป็นพวกแพ็คอ่าบางทีจะเป็นแพ็คอุปกรณ์เสริมเป็นแพ็คความแข็งแกร่งก็คือเติมไปแล้วมันก็จะได้หินเลือดได้หินดำแล้วก็ได้อาวุธเทพๆมาโดยที่เราไม่ต้องไปฟาร์มนะคือเราจะโหดไวนะสำหรับ สายไหนที่ชอบเติมนะครับก็หลักๆก็ฟังก์ชันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นรูปค้อนนะครับก็จะเป็นการตีบวกไอเทมนะครับการตีบวก เนี่ยครับกดเข้าไป ถ้าอย่างอย่างอย่างเป็นตัวนี้นะครับเราก็จะสามารถตีบวกนะครับกดมันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับยิ่งอ่า อุปกรณ์เรามีระดับที่สูงขึ้นเจ็ด แปด เก้าเนี่ยเวลาตีเนี่ยครับมันก็จะยิ่งติดยากก็คือติด ติดแปดติดเก้าเนี่ยครับมันก็จะบางทีก็จะมีแตกมั่งถ้าแตกก็คืออุปกรณ์เราจะไม่เสียหายนะนะฮะแต่ว่ามันจะเปลืองหินเลือดแค่นั้นเองหินเลือดมันจะหายไปหายไปก็กว่าจะถึงสิบก็จะตีกันไปยกใหญ่ครับแต่ละอุปกรณ์แต่ละตัวนะฮะจะ ความแตกต่างความสำเร็จได้อย่างพวกอาวุธเนี่ยสำเร็จน้อยนะครับถ้าสำเร็จน้อยนะโอกาสติดนะครับแต่ถ้าเป็นพวกชุดเกราะหรืออะไรที่มันบางๆเนี่ยพวกชุดเกราะพวกอ่า อ่าโล่เนี่ยนะครับส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะมีโอกาสที่จะติดได้ดีกว่านะ ติดได้ดีกว่านะครับถ้าเราเกิดเราอ่าอัพไปสักพักแล้วเราไปเจออ่าอาวุธหรือว่าอ่าเจอเกราะที่มันดีกว่าของเดิมนะสมมติแต่ก่อนผมอัพตัวนี้นะเนี่ยมันอัพจนเต็มแล้วสิบทีเนี้ย ต่อมานะครับต่อมาต่อมาผมมาเจอตัวนี้เนี่ยต่อมาผมมาเจอชุดเนี้ยนะครับคือชุดนี้มันดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมก็ อ่าทำการนะครับเนี่ยด้าน ด้านเนี่ยครับด้านไอเอ่อ ขวามือด้านซ้ายสุดนะครับเลิกผูกมัดเนี่ยถ้าเรากดเราก็จะใช้ห้าหินหินเลือดดำเอ่อขออภัยห้าหินดิชาร์จดำมันก็จะสามารถอ่า ถอนมันจะถอนให้เรา นะจะถอนยังไงเนี่ยถ้าเรากดเข้าไปตัวนี้นะสมมุตินะครับ เนี่ยปุ๊บมันกดปุ๊บมันจะอ่า จากที่เราตีบวกสิบครับมันจะคืนหินเลือดให้เรา นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองทำดูเนี่ยเลิกผูกมัดไหมถ้าเราเลิกผูกมัดมันจะคืนหินเลือดเก้าสิบเจ็ดเม็ดนะครับแล้วก็ การตีบวกของอ่าที่เราตีบวกไปมันก็จะกลับกลายเป็นระดับธรรมดาก็คือไม่มีการตีบวกเหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะแต่ว่าเวลาเราตีบวกเนี่ยนะครับหินน่ะหินที่เราตีบวกไปมันก็จะมีติดบ้างไม่ติดบ้างมันจะใช้เยอะนะถ้าเราจะเอาออกเนี่ยหินมันจะได้น้อยลงมันจะไม่ได้เท่าเดิมนะสมสมมุติว่า ถ้าเราตีบวกสิบแล้วเรายกเลิกออกอย่างเงี้ยก็คือ หินมันอาจสมมติเราตีบวกไปสองร้อยเนี่ยก็จะถึงระดับสิบแต่ถ้าเราเอาออกเราอาจจะได้แค่ร้อยนิดๆหรือว่าอาจจะได้แค่ไม่ถึงร้อยอย่างเงี้ยฮะคือหินมันจะหายไปเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดใครที่จะอัพสายไหนจะเล่นสายไหนก็ให้ดูดีๆนะฮะดูดีๆ นะครับก่อนเพราะว่าถ้าเราอัพไปแล้วนะเวลาเรา ถอดหินคืนมาเนี่ยมันมันจะน้อยลงน้อยลงนะครับผม ก็ฟังก์ชันนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมีอีกฟังก์ชันอีกเยอะแยะนะครับเดี๋ยวจะมาต่อในอ่า อี พี ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับขอบขอบคุณครับผม